สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งหลังกันสำหรับครึ่งหลังก็จะเป็นสังหารเอสปาด้าได้ damage เพิ่ม 3 เท่าระวังติดอ่อนแรง ตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยก็จะโดนทัน damage เหลือ1ใน2ตัวละครที่เป็นตีสีแดงเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม 2 เท่าเนาะแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะโดนหัน damage เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย สำหรับตัวละครสังหารเอสปาด้าตีสีแดงเนาะก็มีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัว main จริงๆในตอนนี้เนี่ยมีอยู่ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือบูโน่เนาะบูโน่เทศกาลล่มเนี่ยดีสุดแล้ว ส่วนตัวรองๆลงมาที่พอใช้ได้ก็จะมีมายุริหรือไม่ก็เก่าไปเลยอย่างเช่นลูเคียพันปีแบบร่างหัวหน้าหน่วยเนาะค่อนข้างเก่ามากก็ไม่ได้แนะนำเนาะคือถ้ามีบูโน่ก็ค่อนข้างบอกเลยว่าใช้บูโน่ดีที่สุดเลยในตอนนี้เนาะเพราะตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วก็อาบิก็ไม่ได้แรงมาก บูโน่เนี่ยเขาจะได้ SP 50% เนาะเมื่อเกรดเขาทำงาน แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็พอเกรดเปิดเขาก็ได้ damage เพิ่มเติมด้วยเนาะก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าแรงสุดแล้วแต่ว่าบูโน่เนี่ย skill มันจะค่อนข้าง แคบไปหน่อยอาจจะใช้ยากนิดหนึ่งแต่ว่าไม่มีตัวไหนดีกว่าบูโน่เนาะในตอนนี้ ตัว main เนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากๆส่วนตัว sup เนี่ยก็ในตอนนี้เนาะมีตัว sup ที่ค่อนข้างดีอยู่ประมาณ2ตัว3ตัวด้วยกัน ก็ตัวแรกก็ลูเคียเนาะลูเคียร่างที่เป็นภาคสู้กับอรันคาเนาะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะเป็นตัวตีกิวที่ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าดีที่สุดในสังหารนี้เพราะว่าได้อาบิมาตีกิวเลยแบบ2-3อย่างเนาะแล้วก็เขาได้เพิ่มฮิตเมื่อเอาไปตีกิวด้วยเนาะฮิตของการโจมตีปกติเนี่ย ปกติมันบวกแค่1ของเขาได้บวก2เนาะก็ถือว่าแบบแรงสุดเลยสำหรับลูเคีย อีกตัวหนึ่งที่ดีก็จะเป็นไอเซนเนาะไอเซนร่างไวเดย์ก็ดีเหมือนกัน ก็เป็นตัวตีกิวมีอาบิตีกิวแล้วก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของ2ตัวละครนี้ก็คือเขาไม่มีโล่ไม่มี buff เนาะทั้งคู่เลยเราก็อาจจะต้องแบบไปหา buff จากที่อื่น อย่างเช่นแบบสังหารอื่นๆไปเลยหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากได้ buff ก็จะมีดอนโดนี่อยู่ ดอนโดนี่เนี่ยเขาได้ ถ้าจำไม่ผิดเขาจะได้เป็น super buff เนาะแล้วก็เขาเนี่ยจะมีในเรื่องของมีโอกาสหลบหลีกมอนที่เป็นอลันคาได้ด้วยเนาะ 50% ก็ค่อนข้างเอามาช่วยได้อยู่เพราะว่าเขาเป็นสาย skill เนาะก็อาจจะ ช่วยให้เขาตายยากขึ้นสักหน่อยนึงก็ตัว sup เนี่ยจริงๆตอนนี้เนี่ยมีแค่ประมาณ3ตัวละครเนี้ยที่ค่อนข้างดีเนาะถ้าอยากได้ buff ก็ดอนโดนี่ก็เอามา buff ได้ดีเอามาแบบช่วยเรื่อง damage ก็ลูเคียหรือไม่ก็ไอเซนเนาะ ถ้าตัวเก่าลงมาหน่อยอาจจะมีโยรุอิจิหรืออิจิเบะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราคัมภีร์แบบ5/5อะไรเงี้ยก็โอเคอยู่พอมาใช้ได้ถ้าเราไม่มีแบบไอเซนหรือว่าไม่มีลูเคียอะไรแบบนี้เนาะ ตัวที่ไม่แนะนำเนาะก็คือแบบเรนจิเรนจิเนี่ยถึงจะเป็นสายตีปกติแต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่าเขาไม่มี super armor เอามาใช้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ขนาดนั้นเพราะว่า super armor มันกันชะงักเนาะถ้าเรนจิโดนมอนตีเขาก็จะชะงักเขาก็จะไม่ได้ตีเลย ก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกัน มาเดี๋ยวเรามาตีกิวกันเดี๋ยวดึงประวัติเดิมเนาะประวัติเดิมเนี่ยเราใช้เป็นบูโน่ไอเซนแล้วก็เป็นเนลคริสต์มาสเนาะเอามา buff บูโน่เนี่ยของก็เป็นลูกบอลกะโหลกเนาะเป็นเพิ่ม damage skill ให้กับของไร้สังกัดเนาะยาแก้ปวดแล้วก็เป็นลูกบอลมาลิในส่วนของลิงก์เนี่ยก็ใส่เป็นพวกแบบเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มแล้วก็มีเรื่องของลด cooldown อะไรอย่างงี้เนาะเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด แล้วก็บูโน่เรามี 3/5 เนาะก็อัพเต็มเรียบร้อย ATK Critical แล้วก็ SP ในส่วนของโบนัสเนี่ยเราจะเลือกเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% กับ SP 200 เนาะเนื่องจากเรามีเขามากกว่า1คัมภีร์ แล้วก็ตัว sup เนาะไอเซนเนี่ยเราจะใช้เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นเหยื่อล่อฮัลโล ลิงก์เนี่ยก็เน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติเลย20 30 25แล้วแต่มีเลย เดี๋ยวเราขอดูลิงก์แบบหนึ่ง ว่าเรามีลิงก์ต้องเปลี่ยนได้หรือเปล่า เอามีเคียวลาคุ เดี๋ยวเปลี่ยนหน่อย ประมาณนี้ละกันเนาะเป็น30 25 25ไอเซนเรามีแค่คัมภีร์เดียวเนาะแล้วก็ โบนัสเนี่ยเราเลือกเป็น ATK 200 กับ Critical 2 400เนาะเพราะว่า ไอเซนเนี่ยเราเอาไปใช้เป็นลิงก์ด้วยเราก็เลยเลือกเป็น ATK ติดมาด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะเนลเอามาเน้น buff เนาะ damage อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขาโดนหั่น damage เนาะ ก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเยลลอนโลลิงก์ก็เน้นพวกลด cooldown เลือดเต็มเนาะแล้วก็มีเพิ่ม damage การโจมตีปกติเข้ามาด้วย เพราะว่าหลักๆเขาเอามาใช้เป็นโล่แล้วก็ให้เรื่องของ super buff มาเนาะ โบนัสเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% กับ critical 400 เนาะ เดี๋ยวเราลองไปลงกันดู จริงๆก็น่าจะผ่านอยู่เพราะว่าบูโน่เรา 3/5 แต่ถ้าจะไม่ผ่านก็คือเราตาย มา แล้วบอกก็บอกม่วงซะด้วย คือถ้าจะไม่รอดก็คือเราตายไม่ก็เสียเลือดแล้วแบบ damage เบาลงอะไรอย่างงี้ เพราะบูโน่จริงๆก็ค่อนข้างแรงติดแค่ว่า skill 2เขามันระยะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ๊ย เกือบโดนเลเซอร์ แต่บูโน่จริงๆก็ต้องแบบพยายามตีลมตีอากาศนิดนึง เพราะบูโน่เขาได้ SP จากเกตเนาะ แล้วบอสไปไหนวะ งงแท้
これはどうか。
เอ้ยแล้วเดี๋ยว มอนกระจายตัวเฉย จบอยู่แต่ว่าเวลาเหลือไม่ค่อยเยอะเพราะเราค่อนข้างแบบ หามอนไม่เจอ หลงทางไปเยอะเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักรอบสองรอบดูว่าจะทำเวลาได้ดีกว่านี้ไหมเนาะเมื่อกี้แบบค่อนข้างพลาดเยอะมาก ดูว่า จะเร็วขึ้นได้มากกว่านี้ไหม เพราะว่า ค่อนข้างระแวงบอสนิดนึง
私からの気持ちだ。
โอ้ย เลือดลดปะไม่ลด เมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆ ยังดีว่าบูโน่เขาเปิดเกตเขาได้ลด cooldown ด้วยนะค่อนข้างดี เลยทำให้แบบเกตเปิด skill มาต่อเนื่อง
私からの気持ちだ。
หาบอกหาเอ้ยเดี๋ยว พลาดอีก เร็วกว่าเมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้น เลื่อนรถ
当然の結果だろう。
กด skill ไม่กด skill ผิด เลื่อนรถเลย เร็วกว่าเมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้น อีกสักรอบแล้วกันเนาะมีตัวเรือใช้ไป เกตเต็มแล้วเดี๋ยว เอามอนไม่ มอนหลงอีกแล้ว เคลียร์มอนไม่หมด ลำบากจะ มานั่งเก็บมอนเอาบอดโดนไปแล้ว ต้องพยายามบูโน่เล่นยากอย่างหนึ่งต้องมานั่งตีเก็บเกตมันด้วยนะ จะปล่อยให้มันอยู่เฉยๆไม่ได้ ดีนะมีฮิวเลือด ดีนะว่าบูโน่มันเกตเปิดมันฮิวเลือดได้อยู่ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่าได้เร็วกว่านี้เท่าไหร่เพราะว่า อันนี้ก็เร็วสุดแล้วมั้งเท่าที่เราทำไหว อาจจะเร็วได้มากกว่านี้สักหน่อยนึง แต่ด้วยความแบบเราเองก็เป็น ประเภทเล่นแบบหลบไม่ค่อยแบบบางทีจังหวะไม่ค่อยดีก็จะโดนเลือดลดบ่อยๆ ก็น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะ ก็สำหรับกิลรอบนี้จริงๆก็ ถ้าไม่มีบูโน่ก็ค่อนข้างเหนื่อยยกเว้นว่ามายูริอาจจะ 5/5 อะไรเงี้ยอาจจะพอไหวอยู่แต่ก็ตัว sup ก็อาจจะต้องแบบมีไอเซนหรือไม่ก็ลูเคียใหม่เนาะ ถึงจะน่าจะช่วยเสริมได้ดี โอเคก็สำหรับคลิปตีกิวก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย